บ้านชายนันท์สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางเรามีสินค้าดีๆ มาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ กับถังเก็บน้ำบนดิน AQUALINE รุ่นเนเธอรัลนะครับผมเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาถังเก็บน้ำไว้ใช้ภายในครัวเรือนนะครับ อ่าหรือว่าสามารถไปติดตั้งสำหรับงานหอพักนะครับ โรงแรมแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับ ผมเรามาดูคุณสมบัติกันเลยนะครับสำหรับ ถังรุ่นนี้นะครับ วัสดุนะครับทำจาก อ่า Extend ซี โอ Polymer ซี เอช หก นะครับ จากปตทนะครับ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับผม อ่าท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ฝังแน่นด้วยเกลียวทองเหลืองอย่างดีนะครับ ตัวฝาด้านบนนะครับ จะเป็นฝาปิดแบบ เอ บี เอส Injection นะครับ ปิดแน่นสนิทนะครับทนต่อแดดต่อฝนนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สวยงามนะครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่า สิบห้า ปีนะครับ รับประกันมากกว่า สิบห้า ปีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถทนแดดสูงสุดได้ถึงระดับ แปด นะครับ และที่สำคัญนะครับยังวัสดุนะครับยังเป็น Food Grade Material นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่มด้วยนะครับผม ความจุของถังนะครับ เริ่มต้นที่ หกร้อย ลิตรนะครับ ถึง สามพัน ลิตรเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับทางร้านบ้านชายนันของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับถัง AQUALINE สามพัน ลิตร ด้านบนนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาพิเศษวันนี้นะครับ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีนะครับคูปองส่วนลดมูลค่า สามร้อย บาทด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและอุปกรณ์การเกษตร ก็สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะครับ ที่ร้านบ้านชายนันท์ตรงสี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เปิดให้บริการนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม หรือช่องทางออนไลน์นะครับ สามารถติดตามสินค้าของเรานะครับ ได้ที่เพจ Facebook บ้านชายนันท์บายชายนันก่อสร้างนะครับผม ช่อง YouTube นะครับ บ้านชายนันนะครับ เรามีการแนะนำสินค้านะครับ รีวิวสินค้าใหม่ๆให้กับท่านอยู่เสมอสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ